ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด เมื่อมีการสังคายนาพระไตรปิฎกที่วัดนิพพานาราม พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้เปลี่ยนนามพระอารามว่า วัดพระศรีสรรเพชญ์ ต่อมาเมื่อจัดให้มีการสอบไล่พระปริยัติธรรมที่วัดแห่งนี้ จึงโปรดให้เปลี่ยนนามพระอารามว่า วัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรมหาวิหาร ตามแบบอย่างครั้งกรุงเก่า คนทั้งหลายจึงเรียกว่าวัดมหาธาตุแต่นั้นมา และเพื่อให้ถูกต้องตามโบราณราชประเพณีที่ว่า ในราชธานีต้องมีวัดสำคัญสามวัด คือวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดราชประดิษฐ์ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกว่า วัดมหาธาตุราชวรมหาวิหารแทน ต่อมาได้เพิ่มสร้อยพระนามเป็นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ในสมัยรัชกาลที่ ห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติมกุฎราชกุมารพระองค์แรกของราชวงศ์จักรี คือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร